สวัสดีครับภูมินะครับจากช่องชีวิตคิดเงินนะครับ วันนี้นะครับภูมิมีแบบประกันสะสมทรัพย์ดีๆมารีวิวให้ฟังนะฮะซึ่งแบบนี้เองมีลูกค้าซื้อผ่านช่องทางออนไลน์กันมาเยอะมากๆเลย มันมีจุดเด่นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับผมเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าแบบประกันสะสมทรัพย์นั้นเราจะเน้นการได้ผลตอบแทนคืนซะมากกว่านะครับผมซึ่งโดยทั่วไปแบบด้านซ้ายจะมีการการันตีผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนแต่บริษัทก็จะกำหนดไม่เหมือนกันเนาะอาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อาจจะคืนระหว่างปี หรือบางแบบอาจจะคืนเป็นเงินก้อนใหญ่เมื่อครบสัญญาเลยก็ได้นะครับส่วนที่สองคือส่วนของทุนชีวิตนะครับตามที่แต่ละบริษัทกำหนดนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็แต่ละบริษัทอาจจะกำหนดไม่เท่ากันนะครับ ส่วนแบบด้านขวาคือแบบที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นเองก็คือแบบกรุงเทพหนึ่งหนึ่งแปดนะครับข้อที่หนึ่งอาจจะคล้ายคลึงกับแบบทั่วไปคือมีการการันตีผลตอบแทนนะครับผมเมื่อครบสัญญาข้อที่สองในส่วนนี้ก็พิเศษเหมือนกันคือทุนชีวิตเขานะครับจะสูงกว่าแบบสะสมทรัพย์โดยทั่วไปนะครับผมส่วนที่สามคือความคุ้มครองในกรณีอุบัติเหตุนะครับส่วนที่สี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อกันมามากเลยก็คือมีค่ารักษาอุบัติเหตุให้ตลอดสัญญานะครับผม ต่อไปนะครับตัวกรุงเทพหนึ่งหนึ่งแปดนั้นนะครับระยะเวลาในการคุ้มครองชีวิตเรานะครับคุ้มครองชีวิตเราทั้งหมด สิบแปด ปีนะครับผมโดยที่เราชำระเบี้ยเพียง สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็ในนี้เขาจะบอกว่าเมื่อครบสัญญานะครับเราจะได้รับ หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนเบี้ยที่เราชำระไปนะครับผม ในส่วนด้านขวานะครับเป็นส่วนที่พิเศษของแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่ามีความคุ้มครองเพิ่มฟรีนะครับเพิ่มในส่วนไหนบ้างอ่าเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ในส่วนต่อที่หนึ่งเขาบอกว่าในกรณีเสียชีวิตเราได้รับความคุ้มครองนะครับผมส่วนที่สองในกรณีที่เราอุบัติเหตุนะครับสูญเสียอวัยวะและสายตานะครับส่วนนี้จะมีเงินอีกก้อนหนึ่งมอบให้เรานะครับผม ส่วนทีนี้เรามาดูต่อที่สองกันบ้างต่อที่สองอย่างที่ภูมิบอกไปข้างต้นเลยคือเราจะได้รับค่ารักษาอุบัติเหตุนะครับผมตลอดทั้งสัญญาทั้งสิบแปดปีนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวภูมิจะมายกตัวอย่างเป็นตารางให้ดูเพื่อให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่าสิทธิประโยชน์ของแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ภูมิยกตัวอย่างตารางนะครับ จะเป็นผู้หญิงนะครับ อายุ สามสิบ ปีนะครับ โดยยกตัวอย่างเบี้ยประกันชำระปีละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งแบบนี้เองภูมิบอกก่อนนะ แบบนี้เองเนี่ยเริ่มต้นนะครับ ด้วยเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง ตกต่อปีก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อปีนะครับผม แต่อันนี้ภูมิยกตัวอย่างที่ ห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับ เพื่อให้เลขมันกลมๆเนาะ แล้วก็ดูกันเข้าใจง่ายๆนะครับ ซึ่งอายุ สามสิบ ปี ผู้หญิง ถ้าสมมุติว่าเราชำระเบี้ยประกันปีละ ห้าหมื่น บาท จะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ในตารางนี้ภูมิอยากให้เราโฟกัสนะครับ ในส่วนของสีเหลืองที่ภูมิทำการไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ส่วนแรกเลยคือทุนคุ้มครองชีวิต สังเกตไหมฮะ ตัวเนี้ยเราชำระเบี้ยเพียงปีละ ห้าหมื่น แต่ แต่นะครับ เราได้รับความคุ้มครองชีวิตทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบหก บาท เกือบล้านเลยนะครับผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าโดยทั่วไปแล้ว โดยทั่วไปแล้วนะครับ แบบประกันสะสมทรัพย์นั้น ถ้าเราชำระเบี้ยประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย ส่วนใหญ่ทุนประกันอาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เท่านั้น ในกรณีที่เสียชีวิตอาจจะได้ ห้าหมื่น นั่นแหละ หรือบางแบบอาจจะแบบได้แสนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้มันพิเศษตั้งแต่ทุนประกันเลย เขาให้มาถึง เก้าแสน กว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตารางตรงนี้นะฮะ อ่า ทุกคนเห็นนะครับ ในปีที่หนึ่งนะครับ เราชำระเข้าไปนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับผม ตรงนี้เห็นไหมฮะ เงินสะสมเรานะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น นะครับ ก็คือในปีแรกนะครับ จะมีเงินสะสมทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม แล้วก็ปีที่สองเห็นไหมครับ เราก็เติมอีกก้อนหนึ่งเข้าไป ห้าหมื่น นะครับ ก้อนเรานะครับ ทุนอยู่ที่แสนหนึ่งนะครับ เงินสะสมนะครับ เป็นแสนหนึ่งแปดแล้วนะครับ แล้วก็เราทบมาเรื่อยๆเนาะ จนถึงนะครับ ปีที่สิบสอง เห็นนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น บาทไปทั้งหมด สิบสอง ปีนะครับ เงินทบเรานะครับ ก็คือ เจ็ดแสนแปดพัน แล้วนะครับผม ดังนั้นนะครับ ในแบบนี้เองเนี่ย เราจะฝากทั้งหมด สิบสอง ปี แล้วก็เมื่อครบสัญญาในปีที่ สิบแปด นะครับ เราจะได้เงินก้อนนะครับ ก็คือ เจ็ดแสนแปดพัน บาทนะครับ คิดเป็นผลตอบแทนต่อการลงทุนนะครับ ก็คือส่วนต่างนะครับ ก็คือแสนกับ แปดพัน บาทนะครับ โอเค ทีนี้ภูมิพูดไปในสองส่วนแล้วนะ ส่วนแรกคือส่วนของทุนประกันชีวิตนะครับ ส่วนที่สองคือส่วนของผลตอบแทนการลงทุนนะครับ หรือภูมิอาจจะเรียกเป็นกำไรก็ได้นะ ส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนผลต่างนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนของค่ารักษาอุบัติเหตุบ้าง ส่วนนี้ก็ดีมากๆเลย เรามาโฟกัสตรงสีแดงก่อนนะครับผม ความคุ้มครองในกรณีอุบัติเหตุ ภูมิอยากให้ดูตรงนี้ก่อน ค่ารักษาพยาบาลนะครับผม ซึ่งในแบบนี้ค่ารักษาพยาบาลนะครับ จ่ายตามจริงสูงสุดไม่เกินนะครับ สองหมื่นแปดร้อยสามสิบสาม บาทต่อเคสนะครับ ต่อเคสการรักษาหมายถึงว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุด้วยเคสเคสหนึ่งนะครับ เราจะมีวงเงินอยู่ทั้งหมด สองหมื่น กว่าเลยนะครับผม เขาไม่ได้จำกัดนะครับจำนวนครั้งต่อปีนะ ฟังดีๆนะครับ เขาไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งต่อปีนะครับ เราสามารถเกิดอุบัติเหตุบางทีเนาะ มันก็ไม่แน่นอน อาจจะเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งก็ได้นะครับ เราจะมีวงเงินรักษาเลยเป็นต่อเคสนะครับ สองหมื่น กว่าบาท ซึ่งถามว่า สองหมื่น กว่าบาทเนี้ยเขาคิดจากอะไรนะครับ เขาคิดจาก ห้า เท่าของเงินที่เราออมรายเดือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อย่างอันเนี้ยเราฝากปีละ ห้าหมื่น ใช่ไหม ถ้าภูมิกดเครื่องคิดเลขนะ ปีละ ห้าหมื่น หาร สิบสอง นะครับ ตกประมาณเดือนละ สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะ ค่ารักษาอุบัติเหตุนะครับ เขาจะคิดให้ ห้า เท่าจากเงินออมรายเดือน ก็คือเราออม สี่พัน กว่าบาท เราก็จะได้คูณ ห้า ก็เป็น สองหมื่น กว่าบาทตามนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติภูมิเริ่มออม สองพัน บาทต่อเดือน อ่า เราคูณ ห้า เข้าไป สองพัน บาท คูณ ห้า เราก็จะมีวงเงินนะครับ รักษาอุบัติเหตุที่ตรงเนี้ยบริษัทแถมให้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท อ่า โอเค เราเดี๋ยวเราจะผ่านในส่วนค่ารักษาอุบัติเหตุไปนะครับ แล้วก็เออภูมิลืมบอก ค่ารักษาอุบัติเหตุตรงเนี้ยเราจะคุ้มครองได้ทั้งหมด สิบแปด ปีเลยนะ ก็คือตลอดสัญญาเลย เราจะรักษาอุบัติเหตุได้ตลอดเลย ในส่วนนี้บริษัทแถมให้นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของความคุ้มครองชีวิตนะครับ ก็มีลูกค้าบางคนถามเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ไม่ครบสัญญาล่ะ ถ้าเราเป็นอะไรไปก่อนจะได้ผลประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีเงินให้คนข้างหลังยังไงบ้าง ทีนี้ภูมิขออนุญาตนะครับ ยกตัวอย่างที่ปีที่สิบเลย โอเค เพราะว่าในส่วนนี้จะแบบว่ายกตัวอย่างได้ง่ายมาก ปีที่สิบเราดูตรงนี้นะครับ ปีที่สิบเราชำระนะครับ รายปีเนาะ ห้าหมื่น เข้าไปนะครับ สิบ ปีก็คือ ห้าแสน บาทนะครับ เขาบอกว่าความคุ้มครองชีวิตนะครับ เรามาดูนะฮะตารางตรงนี้ ในปีที่สิบเราจะได้ทั้งหมดล้านห้ากว่าๆนะครับ ถามว่าล้านห้ากว่าๆนี้มาจากไหน เดี๋ยวภูมิจะมาอธิบายให้ฟังด้วยนะครับผม ความคุ้มครองชีวิตในส่วนนี้บริษัทเขาคืนยังไงบ้างนะครับ เกิดเป็นอะไรไปในปีที่สิบ เงินก้อนแรกที่บริษัทคืนนะครับ คือเงินที่เราฝากทั้งหมด ฟังดีๆนะฮะ เงินที่เราฝากทั้งหมดนะครับ ฝากเข้าไปเท่าไหร่บริษัทคืนหมดเลยนะครับ บริษัทไม่ได้อะไรเลยนะ คืนทั้งหมดเลย อย่างสมมติปีที่สิบเราฝาก ห้าหมื่น เข้าไป สิบ ปี ห้าแสน ตรงเนี้ยบริษัทคืนหมดเลย ส่วนที่สองที่บริษัทคืนนะครับคือในส่วนนี้ เก้าหมื่น บาทเห็นไหมฮะ เก้าหมื่น บาทเนี่ยภูมิภูมิภูมิเรียกมันว่ากำไร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเราฝาก ห้าหมื่น เนาะคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เท่ากับ เก้าหมื่น เนาะ ขอโทษนะครับตรงนี้ฝาก ห้าแสน เนาะ คูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับ เก้าหมื่น เนาะแล้วก็เราดูก้อนนี้ก็กลายเป็น ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วเนาะโอเคแล้วก็ ห้าแสนเก้าหมื่น นี้ไปบวกกับก้อนไหนเราก็จะได้ก้อนสีเหลืองตรงนี้อีกนะครับเกือบล้านนะครับผม ดังนั้นก็เอาก้อนเหลือง บวกกับก้อนตรงนี้ ห้าเก้าตรงนี้ก็จะได้เป็นล้านห้าตรงนี้ โอเคไหมครับง่ายไหมเราเอาก้อนเหลือง บวกกับก้อนตรงนี้นะครับซึ่งก้อนตรงนี้ก็มาจากเงินที่เราฝากทั้งหมดกับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เป็นกำไรของเรานะครับอ่าโอเคก็จะเป็นล้านห้า ยังไม่จบนะครับแบบนี้มีพิเศษกว่านั้นอีกก็คือในส่วนของ ความคุ้มครองชีวิตกรณีอุบัติเหตุนะครับช่องนี้เลยที่ภูมิยังไม่ได้เล่าให้ฟัง ถามว่าความคุ้มครองชีวิตในกรณีอุบัติเหตุคืออะไรนะครับก็คือหากเราเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบริษัทบอกว่าเขาจะเบิ้ลก้อนสีเหลืองให้เราอีกก้อนหนึ่งนะครับ อ่าเราดูดีๆนะก้อนสีเหลืองเราจะได้เบิ้ลอีกก้อนหนึ่งนะในกรณีที่เสียชีวิตโดยอุบัติเหตุ ดังนั้นเรามาดูปีที่สิบนะเดี๋ยวภูมิไล่ให้ดูเลยปีที่สิบเงินสะสมเท่านี้ใช่ไหม ห้าแสนเก้าหมื่น ถ้าเสียชีวิตในกรณีปกตินะครับได้ทั้งหมดล้านห้ากว่านะครับแล้วก็ถ้าอุบัติเหตุเขาเบิ้ลก้อนสีเหลืองอีกเกือบล้านให้ดังนั้นนะครับจะกลายเป็น สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ โอเคไหมครับในส่วนนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวภูมิไปต่อนะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับในกรณีที่อุบัติเหตุนะครับเขาจะมีความคุ้มครองให้ในกรณีที่อุบัติเหตุแล้วสูญเสียอวัยวะนะครับผมก็คือถ้าสูญเสียอวัยวะและสายตาสองข้างนะครับเขาให้ก้อนสีเหลืองเราเลยเนาะ เก้าแสน เนี่ยก็คือเกือบล้านนะครับผมหรือถ้าสมมุติสูญเสียอวัยวะแล้วก็สายตาหนึ่งข้างนะครับก็จะได้ทั้งหมดตรงนี้นะครับประมาณเกือบ หกแสน เนาะ หรือว่าถ้าเราสูญเสียนิ้วมือแล้วก็นิ้วชี้ของมือข้างเดียวกันอย่างเงี้ยก็จะได้อีก สองแสน เกือบ สองแสนห้าหมื่น เนาะในส่วนนี้เขาก็จะให้เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งถ้าสูญเสียเยอะเขาก็จะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของก้อนเหลือง อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคงั้นสรุปแบบนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราเห็นตารางนี้เนาะภูมิอยากให้เราโฟกัสทั้งหมดสามส่วนที่ส่วนที่ภูมิไฮไลท์สีเหลืองไว้ส่วนแรกทุนประกันชีวิตส่วนนี้เขาให้มาสูงมากๆเลยเห็นไหมฝากปีละ ห้าแสน เนี่ยได้ โทษทีนะครับ ฝากแค่ปีละ ห้าหมื่น เองใช่ไหม ได้เกือบล้านเลยนะครับ ก้อนสีเหลือง ส่วนก้อนที่สองคือก้อนค่ารักษาพยาบาล ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปกติเนาะเราก็ต้องซื้อเองต่างหากนะคะ แต่อันเนี้ยเขาแถมให้กับประกันสะสมทรัพย์เลย อย่าลืมนะครับ ต้องเป็นค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็น สองหมื่น บาทเนี่ยต่อเคสนะครับ ไม่ใช่ต่อปีนะครับ ต่อเคสไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อปีนะครับ ส่วนสุดท้าย คือส่วนถ้าเราอยู่ครบสัญญาเลย สิบแปด ปีเราจะได้รับเงินก้อนนะครับ เจ็ดแสนแปดพัน บาทนะครับ โดยที่คิดเป็นผลตอบแทนต่อการลงทุนก็คือกำไรส่วนต่างก็คืออีกประมาณแสนกับ แปดพัน บาทนะครับ โอเค งั้นภูมิสรุปแบบนี้เลยนะครับ เราฝากแค่ สิบสอง ปีนะครับ เราได้เงินคืนเป็นก้อนนะครับ เงินก้อนใหญ่เลยนะครับ ในปีที่ สิบแปด นะครับ ส่วนความคุ้มครองนะครับ ฝากแค่ สิบสอง ก็จริง แต่คุ้มครองเราทั้งหมด สิบแปด ปีเลยนะครับผม โอเค หวังว่าทุกคนนะครับ น่าจะได้รายละเอียดของแบบมากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อภูมิทางด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ